เที่ยวเกาะล้านจะหาร้านชิลชมวิวทะเลที่ไหนดี วันนี้ชิลไปไหนรวบรวมมาให้แล้วค่ะ ทางคาเฟ่น่านั่งเกาะล้าน ร้านอร่อยเกาะล้าน ใครอยากไปนั่งชมวิวทะเลเกาะล้าน พร้อมกับทานอาหารอร่อยไปด้วยก็ตามไปเลือกกันได้เลย มาเริ่มที่ร้านแรกที่ร้าน Maharak Cafe เกาะล้าน ร้านคาเฟ่ฮอตฮิตติดลมบนของเกาะล้าน และถือว่าเป็นคาเฟ่แรก ๆ ที่สร้างปรากฏการณ์ความชิคเก๋ริมทะเล จนต่อมามีร้านคาเฟ่ชิคเก๋ที่ผุดขึ้นบนเกาะล้านอีกเพียบเลยล่ะค่ะ ซึ่งร้าน Maharak Cafe นั้นเพิ่งจะทำการ renovate ใหม่ เพิ่มพื้นที่โซนชั้น 2 ไปได้ไม่นานค่ะ ตัวร้านจะทำเป็นบ้านสีขาวติดทะเล จะมานั่งชิลตอนกลางวันก็จะได้รับบรรยากาศแบบคาเฟ่ริมทะเล ส่วนถ้ามาตอนเย็นๆไปจนถึงค่ำคืนก็จะให้อารมณ์แบบบาร์สุดชิลชมวิวทะเล ไม่ว่าจะมาตอนไหนรับรองก็ชิลได้เหมือนกันค่ะ โซนที่นั่งของ Maharak Cafe นั้น จะมีทั้งโซน indoor ในตัวร้าน และโซน outdoor ริมทะเลค่ะ ใครอยากมานั่ง outdoor แนะนำว่ามาตอนเย็นๆนะคะ อากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก ส่วนอาหารและเครื่องดื่มของที่นี่ก็อร่อยไม่แพ้กับบรรยากาศเลยล่ะค่ะ มีทั้งเครื่องดื่มร้อน เย็น เบเกอรี่ เมนูแนะนำที่เราอยากให้มาลองนั่นก็คือเค้กมะพร้าวค่ะ เนื้อนุ่มหวานน้อยอร่อยมากๆ และยังมีวงดนตรีสดที่จะมาเล่นเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังทุกวันอีกด้วยค่ะ มาต่อที่ร้านคาเฟ่ริมทะเลเกาะล้านที่กำลังมาแรงในโลกโซเชียลสุดๆค่ะ กับร้าน Fat Submarine Cafe ร้านคาเฟ่สีขาวริมทะเล ตัวร้านจะตั้งอยู่ใกล้กับท่าเรือหน้าบ้าน ใกล้กับวินสองแถวหาง่ายมากๆค่ะ พอเข้ามาในร้านก็ประทับใจกับการตกแต่งที่ได้ feel บาหลีนิดๆ มีที่นั่งทั้งโซน outdoor แนบชิดติดทะเล และด้านในร้านซึ่งถึงแม้จะไม่ได้ติดแอร์ก็ไม่ร้อนเลยล่ะค่ะ เพราะเปิดโล่งรับลมทะเลอย่างเต็มที่ แถมยังมีโซนชั้นดาดฟ้าให้นั่งชมวิวทะเลยามเย็นอีกด้วยนะ ส่วนเมนูอาหารและเครื่องดื่มของที่นี่ก็น่ากินทุกเมนูเลยล่ะค่ะ แอบกระซิบว่าราคาก็ไม่แรงอีกด้วย ใครอยากหาร้านนั่งชิลชมวิวทะเลเกาะล้านก็มานั่งร้านนี้กันได้เลย Sea Space เกาะล้านอีกหนึ่งร้านบรรยากาศสุดชิลริมทะเลเกาะล้านที่มาเมื่อไหร่ก็ต้องประทับใจทุกครั้ง เพราะเป็นร้านริมทะเลเกาะล้านที่มาพร้อมชายหาดเล็กๆส่วนตัว ให้เรานั่งชิลชมวิวทะเล และลงไปเดินเล่นริมชายหาดได้ด้วยค่ะ ตัวร้านดีไซน์เป็น2ชั้น ออกแบบด้วยโทนสีฟ้าขาวที่ให้อารมณ์ของท้องทะเล จะเลือกนั่งในตัวร้านซึ่งเป็นโซน indoor เย็นๆก็ได้ มีกระจกใสให้นั่งชมวิวทะเลได้จากในร้านเลยล่ะค่ะ ส่วนโซน outdoor ด้านนอกก็ชิลโดนใจ ยิ่งมาในช่วงเย็นๆบอกเลยว่าโรแมนติกสุดๆ มานั่งชิลริมทะเลเกาะล้านกันต่อค่ะกับคาเฟ่ริมทะเลเกาะล้านสุดเก๋ Indigo Cafe ซึ่งตั้งอยู่ภายในริมทะเลรีสอร์ทเกาะล้าน ตัวร้านตั้งอยู่ริมทะเลเลยค่ะ สามารถนั่งชมวิวทะเลได้อย่างชัดถนัดตา บรรยากาศร้านตกแต่งสไตล์โมเดิร์นได้อารมณ์แบบมินิมอลเท่ๆ พร้อมกันนั้นยังทำเก๋ด้วยการทำหาดทรายจำลอง มี beanbag สีสันสดใส และที่เก๋ไก๋สุดๆก็ต้องยกให้บันไดสวรรค์ที่สามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปกับวิวท้องฟ้าและทะเลสวยๆได้ รับรองว่าลงโซเชียลไปเพื่อนกดไลค์รัวๆกันเลยทีเดียว จากคาเฟ่เราขอเปลี่ยน feel มานั่งทานอาหารอร่อยริมทะเลเกาะล้านกันค่ะ ที่ครัวเฉลียงลม ร้านอาหารชื่อดังของเกาะล้านที่วิวและรสชาติอาหารกินขาดมากๆค่ะ ตัวร้านจะตั้งอยู่เวิ้งอ่าว สามารถชมวิวทะเลเกาะล้านได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องกลัวอะไรมาบดบังสายตา ส่วนยามเย็นเราจะเห็นแสงไฟฝั่งพัทยา รวมทั้งไฟของเหล่าเรือประมงระยิบระยับสวยงามมากๆ บรรยากาศร้านก็ชิลโดนใจ ทำเป็นที่นั่งริมทะเล พร้อมกับเปิดเพลงเพราะๆฟังสบาย ยิ่งในยามค่ำคืนเขาจะจุดเทียนให้แต่ละโต๊ะ เป็นการนั่งทานอาหารภายใต้แสงเทียน ส่วนอาหารของที่นี่มีเมนูให้เลือกมากมายค่ะ ทั้งซีฟู้ดสดๆอร่อย และเมนูเครื่องดื่มเย็นชื่นใจ ใครกำลังหาร้านอร่อยชมวิวเกาะล้าน เราแนะนำร้านนี้กันเลยค่ะ อีกหนึ่งร้านอร่อยบรรยากาศดีริมทะเลเกาะล้านที่เหมาะกับการมาทานอาหารชมวิวทะเลเป็นที่สุดค่ะ กับครัวระเบียงรัก ร้านอาหารริมทะเลเกาะล้านบรรยากาศสุดโรแมนติก ทำเลที่ตั้งของร้านจะอยู่บริเวณหาดท่าหน้าบ้าน สามารถมองเห็นทั้งวิวเกาะครก และชายฝั่งพัทยาได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ ตัวร้านจะมีทั้งโซน indoor ในห้องแอร์เย็นๆ พร้อมกระจกใสที่สามารถมองเห็นทะเลสีฟ้าใสแจ๋วจากด้านในตัวร้าน และโซนระเบียงด้านนอกที่อยู่ริมทะเล บรรยากาศก็ดีเวอร์ค่ะ ยิ่งมาตอนเย็นโรแมนติกสุดๆ สมชื่อร้านระเบียงรักกันเลยค่ะ ส่วนเมนูอาหารเสิร์ฟเมนูซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน แถมราคายังไม่แพงอีกด้วยค่ะ ไปนั่งชิลชมวิวทะเลเกาะล้านกันต่อค่ะ ที่ร้านปูไก่คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทร้านบรรยากาศสุดชิล ตกแต่งชิคเก๋ ตั้งอยู่ติดกับท่าหน้าบ้านค่ะ เดินทางสะดวกสบายมากๆ และจากร้านยังสามารถชมวิวทะเลชิลๆได้ ตัวร้านจะเป็นกึ่ง outdoor เปิดรับลมทะเล ไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศก็สามารถนั่งรับลมทะเลได้อย่างสบายๆ ส่วนเมนูอาหารมีทั้งอาหารจานเดียว เมนูกับข้าว เครื่องดื่มร้อนเย็น ไอศกรีม และที่สำคัญราคาไม่แพงอีกด้วยค่ะ แม้ว่าความชิคเก๋จะสู้ร้านอื่นไม่ได้ แต่รับรองว่ารสชาติอาหารร้านนี้ไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ กับร้านน้องเรียว ร้านอาหารริมทะเลเกาะล้านที่ตกแต่งเรียบง่ายสบายๆ มีที่นั่งชมวิวชิลๆริมทะเล พร้อมลิ้มรสอาหารทะเลสดใหม่รสชาติจัดจ้าน ไม่ว่าจะเป็นยำกุ้งสด หอยแครงลวก ต้มยำทะเล บอกเลยว่ารสชาติดีสดอร่อย แถมราคายังไม่แพงอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยร้านอาหารและบาร์บรรยากาศเก๋แปลกใหม่ น่าไปค้นหากับมิตรเกาะล้าน ซึ่งเป็นทั้งที่พัก ร้านอาหาร และบาร์ที่สามารถชมวิวทะเลได้จากมุมสูง ถึงแม้จะไม่ได้แนบชิดติดทะเล แต่บอกเลยว่าคุณสามารถชมวิวทะเลได้อย่างสวยงาม เพราะตัวร้านตั้งอยู่บนเนินเขา ใครที่ไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถมาเช็คอินทานอาหารและเครื่องดื่มในบรรยากาศชิคโดนใจได้ ยิ่งตอนค่ำคืนตัวร้านจะตกแต่งด้วยแสงไฟสีแดง ทำให้ร้านน่าค้นหาเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ล่าสุดเขาทำโซนใหม่ พร้อมด้วยพูลบาร์สุดเก๋ มีเบาะที่นั่ง bean bag ที่สามารถนั่งชิลริมสระพร้อมชมวิวทะเลได้อีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา